แล้ว
ชักว่าวเหรอ ขึ้นแล้วว่าวบังเอียด
เฮ้ย เฮ้ย ตำรวจ ตำรวจ
Sorry ass DJ.
จุ๊บซับสวัสดีครับ วันนี้อยู่ผมบังเอียดเซียนว่าว วันนี้มีตามขอ FC ขอมา ไม่รู้ FC คนไหนแต่ว่า มาดูกันว่าว่าวตัวนี้จะเป็นว่าวอะไร ฝากกดไลค์กดแชร์ได้ตามมาเลยกันเลย มันจะขึ้นโครงให้เลย แล้วก็ให้ดูตอนทำอีกหนึ่ง แล้วก็ให้ดูตอนโปะอีกหนึ่ง แล้วไปดูตอนขึ้นกัน เชียร์ไปจริงปิง ยังไงปรับอันนี้ขีด อันนี้มันก้มแรงมึงไม่โลแล้วเดี๋ยว ก้มโอเคได้ ตอนนี้ได้ไหมพี่ ได้จัดไป มาดูเงียทำกัน เราต้องทำให้เลย เพราะว่าเราตึง ใช่ไหม FC เอ้ยอะไรของมัน มา สวยนี่เงียขึ้นโครงมาแล้ว นี่ถ้าว่าเป็นคนเป็นเซียนว่าวจริงก็จะรู้ว่าเงียทำว่าอะไร
นั่นดู
บางนั่นอย่าบอกใคร อย่าบอกใครเทไหนไปไหนไม่เทไหนแล้ว
ไอ้ที่หางสองอันนี่มันมีอยู่ว่าวเดียว
ไม่ใช่ มีหลายว่าวของร้านเฮ้ย
ว่าวอะไร
ไม่รู้ มันนี่ตามเป็นคน FC รู้หมดแล้ว มาทุกคน มัดรวบเลย บังเอียดนั้นอยากทำให้ปีกสั้นเลยที่จริงอ่ะ
สั้น
ว่ามันใหญ่แดง
หลานเดียว
ยาวแรงไหม
สวยเลย
สวยเหรอ ได้จัดไป ถ้าบางนั้นว่าสวยมันก็จะว่าสวย โอเค
รอเล่นอย่างเดียว
ได้สวยจัดไปจริงเป้ง บางนั้นว่าผมขี้คร้านเหรอ บางนั้นอยากจะทำไม้ไผ่แล้วเหรอ
ฮะ
ต้องไปตัดไม้ไผ่แล้วมั้ง
ไม่ดีตอนนี้
ไม่คึกทีไหม
ไม่คึกที
เดี๋ยวบังก่อน
แต่ปลาไก่ต้องขึ้นได้เลย
ตื้อหยาบหยาบหยาบตัวมึงจ่าตรงนั้น
ฮะ
มึงจ่า
ดูไปทำไม
บอกว่าไปไหม
ค่อยไป
เอออันน่ะอันน่ะ
วันนี้ไม่สะดวก
เป็นหวัดเหรอ
ไม่อยากเลยบอล
เต้ยอัดสัมจันสีราชา
เสื้อหมอนทองนี่อะไรสั่งสักตัวนี่
เต้ย
แต่ไม่รู้ร้านไหนแท้ร้านไหนปลอมหมดเต็มหมด
ของปลอมพี่ ของแท้ต้องกดที่ตะกร้าบังเอียดเท่านั้น ใช่ไหมทุกคน สวย
จริงว่ะ
ไหน
เห็นมายิ้มเลยเหรอ
จริงเหรอ โอ้สวยลาวจริงนะทุกคนดูคันแรกทงน่าจะสูตรสวยลาวตัวนี้ สูตรเอสเปรสเซ่ลาวตัวนี้ทุกคน นี่ทุกคน มันเป็นสูตรทุกคน การทำว่าวที่ไม่ให้เหมือนใครเพราะของบังเอียดจะขึ้นหลังทุกตัว
ลงมาใส่หางได้ไหม
ใช่ใช่
บังหมัดบอกแล้วว่าบังหมัดบอกแล้วว่า ถ้ามีเส้นนี้ไม่มีของอีกแล้วนอกจากของเอียด
อ๋อรู้แล้วใส่เนาะ
รุดเลยล่ะ
วัดใส่หางสามที่เลยใช่ไหม
ใช่ใช่
โอ้บางมันเอาล้านวิวลาวเลยทุก เนี่ยทำคลิปดีดลงไปลาวของนั่น
ไม่เดี๋ยวเราค่อยพลอย
คนเลแล้วลาวเนาะ
อะไร
คลิปดีด เบ้า500,000แล้วนั่น
เจือ ยังไม่ได้ทำเดียว
บอกแล้วต้องทำคลิปดีดเบ้าเรื่องนั้นขึ้นเลย
เออ
บางหมัดทำดีดเลยนี่หมัด
เพื่อนฟังมาแล้ว
น้องนั้นเนาะ
ฮะ
บางหมัดไม่เกินแต่ทำคลิปดีดอยู่แล้วนายจะขึ้นนะ
เชื่อ
เนี่ยเดี๋ยวผมดีดเดียว
ดีดเลยจริงหาไม้มาดีด
ถ้าหลังไม้หลังบางเหียนที่เหลือไว้เร็ว
มันเอามา
เอาไปทำว่าดิ
เอาไม้นี่ไปดีดก่อน โอ้โหของแท้ทุกคน บอกแล้วของเอกของจริง สวยมึงเล่นเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ไม่นิดเดียวนิดเดียว
พันนี้ดีกว่าเดี๋ยวมึงเหยียดทำให้ขึ้นเสร็จลำเดี๋ยวมึงเหยียดติดได้เลยเดี๋ยวมึงเหยียดพาไปเลยโอเคจะไปจริงเป้ง
พิมพ์มาเลย
ไม่
โอเคทุกคนนี่ ว่าวตัวใหม่ของเราสุดยอดไหมเดี๋ยวมาติดกระดาษกันเลย let's go นี่ทุกคนเป็นรูปเป็นร่างแล้วว่าวงเดือนมึงเหยียด ลายธงชาติไทย เดี๋ยวมันจะตัดตรงนี้ นี่เราวิธีการติดตรงนี้รอบนี้จะติดลายตรงหมดเลยนะทุกคนว่าวเงียติดลายขวางมาหลายตัวแล้ว ตอนนี้มึงเงียมีว่าวนก1จุฬา2นะทุกคนแล้วก็ว่าววงเดือนตัวหนึ่ง ตัว3ใบแดงใครสนใจก็มาเอาได้ที่บ้านได้เลยนะครับทุกคน มึงเงียแบ่งไว้ให้เล่น แล้วก็ใครจะสั่งว่าวไม้ไผ่ก็รอต่อไปเพราะว่าตอนนี้คิวมีอยู่ คิวยาวคิวยาว ก็มาสั่งมาแล้ว3แล้วก็ใครจะสั่งก็สั่ง นี่ว่าวนี้ก็ทำเรื่อยๆทำ ตลอดทั้งปี นะครับ3ใบแดงเอาไปขึ้นชักเล่นได้เลย เติมผูกสายอกอะไรเรียบร้อยแล้ว ไม่แพงถ้าใครว่าแพงก็ทำเอง ก็มึงไงก็ ขายคนที่อยากได้ตอนนั้นใครที่ไม่อยากได้ก็ไม่ขาย สวย นี่กัน
ว่ามาตัวจัด
อ่าฮะ
ของหมัดหน้าน้องของหมัดโชว์ของหมัดนอนของหมัดว่าอะไรทุกคน
มา
ไปดูที่ช่อง
รายงานหน่อย
ว่างเป้า
หมัดน้อยหอยสังทุกคน
ใช่แล้ว
มิเตอร์เล่นไปเรื่อยด้วยหมัดน้อยหอยสังหมัดเอาให้ชัด
มัดน้อยหอยสัง
เปลี่ยนที่ช่องเลยเหรอ
เปลี่ยนแล้วแต่ว่าถ้า
โอเคทุกคน
โอเคไปเก็ตเมียสู้
กดว่ามิสเตอร์มิดเล่นไปเรื่อยมันก็หาเจออยู่ดี
ได้เมียตัวแล้วทุกคนเจอกันใหม่EP หน้าไม่ใช่เดี๋ยวเขาไปเลยตอนขึ้นทุกคนสวยจริงเป้ง โอเคทุกคนได้เวลาเสร็จกันแล้วทุกคนดู มัดเชอกกันเลยทุกคน
สวย
ไป let's go ยังไงดีตรงนี้ก่อนมา โอเคทุกคน เมื่อเราพร้อมแล้ว ไงจะเบิกสาย PE นี่ทุกคน วอลวงหนึ่งมาดูกันว่าขึ้นร้อยไหมมา ระดับบังเอียดไม่พลาดอยู่แล้ว มาก็พื้อ
เดี๋ยวของผมก็แล้วไป
มันลงมา เอาพร้อมปั๊บ โอ้บังล้านขึ้นโรย
เอ้ย
โอ้ยบังมาด บังล้าน โอ้ยโคตรตึง โยด ครับผมโอ้ยมึงจะจักว่าได้แล้ว
อะไรมา
โอ้ยเขาเปลี่ยนแล้วเขาเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนยามแล้วขึ้นดีไหมพี่เอ้ยเอ้ยลมหมดลมหมด เออแต่กันแล้วเปลี่ยนเซียนว่าวไงเอ้ยเอาต้อง เอ้ยแล้ว
ชักว่าวเหรอว่าวไม่ขึ้นแล้วว่าวบังเอียด
เอ้ ย เอ้ย เฮ้ยตำรวจตำรวจตรงนี้ก่อนเอ้ยไปไปไปบังมันเอาลงมาเร็วเอ้ย ว่าว ว่าวค้างแล้ว บังมันเอาลงมาก่อน
บางจาไม่บางจาไหนบางจา
บังจ่าไปดูแล้วบังจ่าไปถึงโถไหมไม่รู้ไม่รู้
โอ้หลายตัวนู้
เอาพร้อมเตรียมโยน
เดี๋ยว
ผ่านลงมาสู
ลูกใครอ่ะ
ลูกใครบอกไปลูกใครบอกไป
ลูกบังเอียด
เฮ้ย
ลูกบังเอียดใครเอียดมาบังเอียดไหม
เฮ้ยใครจะไม่บอกไปดิเนี่ยชักใครชูได้หรือเปล่า เอาเลยมาตรงนี้นะ
เอาไปแล้วบังเอียด
โอเคครับ อัลลอฮฺบัตบังเอียด บินมาแล้วทุกคนเออเดี๋ยวเม็ดบนได้ไหมเดี๋ยวจะถ่ายก่อนเทียบด้วยบังมัดก็ไม่ขึ้นหน่อยนะเมื่อกี้ ครับผม
นายมานายมาตัวแกหมด
ใช่ ออกไหม บังมัดไปถือบอลน้ำเอียดดิบังมัดบอลน้ำเอียดก่อน
ออก
เฮ้ยทุกคนเดี๋ยวมาดู
เฮ้ยบังมัด เดี๋ยว เออทุกคนเออ นี่เขาเรียกว่ามันสะดุด โอเคทุกคนรอบนี้เราจะให้ขึ้นสูงเลย มาแล้วว่ามันจะเฉียวไหม เดี๋ยวเราไต่ที่ขดบางนั้นเดี๋ยว
ได้
อ๋อมูน
โอ้ไปแล้วทุกคนไปแล้ว
ลมยังไม่เยอะทีบางนั้นเหรอ
ใช่
เพราะว่าถ้าลมเยอะมันจะขึ้นรอยไปแล้วเนาะ เราขึ้นรอยจริงตัวนี้ โอ้โหคนดูโอ้โห มาแล้วบางนั้นเหรอขึ้นแล้ว ลมหมดแล้วหมด เดี๋ยวขึ้นรอยหมดแล้วตัวนี้ เฮ้ย
เดี๋ยวผมต้องเอาขากล้องก่อนของผม
ได้จะไป โอเคทุกคนสรุปตัวนี้ เดี๋ยวมึง
มาผมโบนให้ก็ได้
ฮะ เรา EP หน้าเราค่อยบนแบบไปขึ้นจริงๆให้ดูว่าจะขึ้นหน่อยแค่ไหน มาเดี๋ยวเราเอาหน้าปกก่อนมาลัง เอาหน้าปก เฮ้ย
เดี๋ยว
ใช่ถ่ายเห็นแต่เชือกกับอันนี้ฟองแล้วนี่
เฮ้ย
นี่เอา
เดี๋ยว
ไอ้หน้าเหมือนกันเอา โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าจะไปจริงปิ้ง